เอาก่อนอื่นทักทายกันก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับนี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่วันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นวันเลิกงามยามดีนะครับ สีดำหน้านะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้เนาะครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับนี่ครับนี่ลักษณะของการเตรียมแปลงนะครับเนาะ นี่ครับนี่ แปลงที่พร้อมนะครับในการดำแล้วครับแต่ว่ามีบางส่วนที่น้ำเอาเจาะไอแจะอยู่นะครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับรถขนกล้านะครับจากบ่าวต้อมพันกล้านะครับก็เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมเป็นถึงนะครับรถที่ใส่ในการดำครับพี่น้องครับนี่สองคันนี่เนาะ ก็พร้อมแล้วครับเนี่ยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็เฮาไปลุยกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับเฮาเริ่มปฏิบัติการนะครับในการดำหน้าของเฮาแล้วครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยนี่ครับ สำหรับกาของเฮางามคักปันยังครับจากบ่าวต้อมพันก้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ ศูนย์พันก้าของเรานะครับพิกัดอยู่อำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เอาครับสวัสดีครับบ่าวต้อมครับผมครับสวัสดีครับผมโอ้มื้อนี้เนาะครับเนาะได้มีโอกาสมาดูแลพี่น้องป้องปายทางบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับปฏิบัติการตอนนี้ครับนี่กำลังเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะบ่าวต้อมครับ
ตอนนี้ก็กำลังเอ่อ ถอยกล้าขึ้นรถครับพร้อมที่ลงปักดำครับผม
หมายความว่ากล้าเฮานี่ เพิ่งเอามาจาก
แปลงที่เพาะครับผม
แปลง แปลงที่เพาะอยู่ย่างตลาดเนาะหลังจากที่เอามาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ็ดหยังครับนี่
ครับ ก็กำลังขนขึ้นรถพร้อมที่ลงทำงานครับผม
กำลังขนขึ้นรถนะครับหรือว่าการถ้อยกล้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่นี่ครับนี่นี่บอก นี่บอกบ้าวต้อมนะครับสำหรับรถดำหน้าเฮาเนาะ
แม่นครับอันนี้รถดำนาครับ
โอ้นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับรถดำนาของเรานะครับ เอาอยากให้บ้าวต้อมนะครับได้เว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพนะครับของรถดำนาของเฮาครับ คูโบต้านะครับของเรานะครับมีลักษณะเป็นจังไดเนี่ยครับผม
ครับผมคันนี้ก็เป็นนั่งครับแปดแถวครับไอ้
โอ
แปดแถวคือหัวปักทำงานมันจะมีอยู่แปดชุดครับ
้ แปดแถวแปดชุด
ครับผม
คำว่าแปดแถวนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังครับด้านหลัง
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งกันเนาะครับแต่ว่าประสิทธิภาพก็คือแปดแถว
แปดแถวนั่งมีรถเฮามีมีอยู่สองคันได้
นี่เนาะ โอ้ครับพี่น้องครับนี่อีกขั้นหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ปาดนี่ ลักษณะคือกันบ่นี่
ตัวนั้นเป็นตัวนั้นเป็นหกแถวครับ
เอาหกแถว
ครับตัวนี้เป็นหกแถ้วนะครับ
โอ นี่นี่คำว่าคำว่าแถวนี่คือหมองนี่ครับพี่น้องครับนี่
ครับหัวทำงานมันจะมีอยู่หกจุดครับ
อืมส่วนขั้นนี้แปด
ครับผม
ส่วนขั้นนี้คือหก
หกครับ
ลักษณะของถาด คือกัน
ครับ ตัวเดียวกันแต่ว่าแถวเพิ่มเข้าไปครับ
อ๋อครับครับพี่น้องครับนี่อืมเนาะ เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่เราทำการถ้อยกล้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่เฮาสิเริ่มปฏิบัติการนะครับในการดำนากันครับพี่น้องครับเอารายละเอียดต่างๆเฮาจึงไปเบิ่งกันครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับปฏิบัติการในการดำนาครับ โดยใส่เครื่องของเฮาครับตอนนี้ เริ่มแล้วครับสำหรับตอนนี้เนาะอุ้ยนี่ครับนี่ ปาดนี่บ่ การดำด้วยเครื่องครับพี่น้องครับนี่เนาะ บ้านี่ เป็นแถวดีคักปานยังครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับ นี่ลักษณะนะครับ หลังจากดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ ก็สิมีลักษณะเป็นแถวแบบนี้ครับ เอานี่ครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมขึ้นมาทางรถดำนาของเฮานอนี่ครับนี่นอ อานี่บ่าวต้อมเป็นโชเฟอร์ครับพี่น้องครับ โดยมีน้องๆทีมงานนะครับ เป็นผู้ที่ทำการ ป้อนก้าลงไปในช่องนะครับนี่ครับพี่น้องครับนี่อุ้ยนี่ครับ หลังซึ่งหลังจากทำการดำแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยปาดงามคักปานยังครับเนี่ย สำหรับตอนนี้เนาะ อ่าบรรยากาศนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับมีจำนวนแถวเท่ากับ หกแถวเนาะ ส่วนอีกคันหนึ่งทั้งหมดครับ มีจำนวนแถวทั้งหมดแปดแถวครับพี่น้องครับ เอาจังไปเบิ่งกันเลยครับผมอีกคันนั้นครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่ผมลงจากรถคันนั้นนะครับ อันนี้เขามาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ปาดนี่ สำหรับ คันนี้นะครับ ดำนาแปดแถวครับพี่น้องครับนี่ ก็สิมีลักษณะของต้นของกอคือกันครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่มีลักษณะของต้นของกอคือกัน นะครับ ก็คือสามถึงห้าต้นครับพี่น้องครับ แต่ว่าสิมีจำนวนแถวนะครับมีความแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับสำหรับรถคันนี้นะครับคันใหญ่เนาะ ซึ่งมีจำนวนแถวหลายกว่านะครับนั่นก็คือ จำนวนแปดแถวเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งรถคันนี้กันชัดๆนะครับสำหรับสำหรับ รถดำนานะครับจำนวนแปดแถวครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับนี่ป๊าดนี่ครับจำนวนแปดแถวเนาะครับเนาะ ซึ่งรถดำนานะครับทั้งสองคันนะครับก็ได้ดำนา คนละสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่ โดยให้นี่มีพื้นที่อยู่ประมาณสี่ไร่ครับพี่น้อง โดยด้านนี้นะครับด้านขวามือของผมนี่ไก่ทองคำแปดศูนย์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนซ้ายมือนะครับด้านนี้ครับคือไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยมีการแบ่งเคิงต่อเคิงนะครับสำหรับไฮหน้านี่เนาะครับเนาะ ไก่ทองคำแปดศูนย์สองไร่นะครับแล้วก็ไก่ทองคำแปดเก้านะครับอีกสองไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศแรกมื้อนี้ครับแดดล่มล่มตกเนาะ สำหรับปฏิบัติการการดำนานะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้ครับโคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามนะครับก็เลยเอาบรรยากาศ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับบรรยากาศบ้านเรานะครับ สำหรับตอนนี้นะครับปฏิบัติการดำนาของเรานะครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮามาเบิ่งพื้นที่ที่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ สำหรับตอนนี้นะครับเนาะ ซึ่งในแต่ละไฮนานะครับเฮาก็มีการแบ่งพื้นที่ ให้มีความชัดเจนนะครับ ในการเพาะปลูกข้าวแต่ละสายพันธุ์นะครับ เพื่อสิเบิ่งถึงเรื่องของพัฒนาการนะครับของการเจริญเติบโตนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของ ต้นของใบของรากนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการแตกกอการออกรวงนะครับรวมไปถึงเรื่องของผลผลิตต่างๆเนาะครับเนาะเพื่อสิเป็นการค้นหาคำตอบนะครับว่า สำหรับการปลูกข้าวนะครับในแต่ละครั้งนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวนาปีหรือว่าข้าวนาปังเนาะ สำหรับสายพันธุ์ใดที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นจึงเป็นที่ไปที่มานะครับของสิบสองสายพันธุ์นะครับ ที่เราทำการเพาะปลูกอยู่ตรงนี้นะครับ เอากับฝากพี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับในการเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้ การเกษตร แชนแนลนะครับในการติดตามชมนะครับช่องแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับพ่อพี่น้องป้องปายนะครับในการกดไลค์ ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดหมากกระแลงนะครับเพื่อสิเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ และก็พ่อพี่น้องป้องไปนะครับก็สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนในคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการบำรุงดูแลนะครับสำหรับต้นข้าวในแต่ละสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ย ใส่ฮอร์โมนนะครับรวมไปถึงการป้องกันแล้วก็กำจัดศัตรูของข้าวนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของหญ้าชนิดต่างๆนะครับ รวมไปถึงนะครับเรื่องของโรคและก็แมลงและก็เพลี้ยหนอนต่างๆนะครับเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิได้ใส่พื้นที่หม่องนี้นะครับได้มาเว้าจาให้พี่ให้น้องนะครับได้รับฟังกันนะครับ ครับสำหรับแลงมื้อนี้ครับอุ้ยเสียงกบเสียงเขียดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงเขียดจะหน้าบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ตะเว้นก็ค่อยลงไปแล้วครับพี่น้องครับเป็นเสียงสัญญาณนะครับให้ได้รับทราบว่า สำหรับมื้อนี้นะครับอีกบ่โดนนะครับก็คงสิผ่านพ้นไปเนาะ เอาก็ขอให้พี่น้องป้องปายนะครับมีความสุขในการเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความสุขในการทำการเกษตรนะครับเพราะว่าที่นี่คือแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับสำหรับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องปาย ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยบรรยากาศดีครับครับพี่น้องครับนี่